พี่พิมพ์ ผมทำอีกแล้ว ผมพูดคำว่าได้ครับออกไปอีกแล้ว ทั้งๆที่ในใจผมตะโกนว่า ไม่ไหวแล้วโว้ย
อ้าว ไปรับปากอะไรใครเขามาอีกแล้วเล่า
ก็เมื่อกี้นี้เลยพี่ พี่ทีมข้างๆ เขาเดินมาขอให้ช่วยดูดีไซน์สไลด์ present ให้หน่อย แค่แป๊บเดียว ผมเห็นหน้าเขาที่ดูมีความหวัง บวกกับโรคประจำตัวของผมคือ โรคเกรงใจ ปากมันก็เลยขยับไปเองว่า ได้เลยครับพี่ เดี๋ยวดูให้ ทั้งๆที่งานของผมเองก็กองเต็มโต๊ะ จนจะทับหัวผมอยู่แล้ว
<laughs> โรคเกรงใจกำเริบสินะ พี่เข้าใจเลยนะว่ามันปฏิเสธยาก
ยากมากพี่ คือในหัวผมมันมีเสียงตีกันตลอดเวลาเลยนะ เสียงหนึ่งบอกว่าปฏิเสธไปสิ งานเราก็เยอะจะตายอยู่แล้ว แต่อีกเสียงหนึ่งมันก็จะดังกว่าว่า ถ้าปฏิเสธไป เขาจะหาว่าเราไม่มีน้ำใจหรือเปล่า เขาจะโกรธเราไหม ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจะพังไหม สุดท้ายเสียงที่สองมันก็ชนะตลอดเลยพี่
แล้วผลลัพธ์คืออะไรเหรอวิน
ผลลัพธ์ก็คือคืนนี้ผมต้องอยู่ทำงานดึกขึ้นไงพี่ เพื่อที่จะเคลียร์งานของตัวเองให้เสร็จ แล้วก็ต้องมานั่งทำงานที่รับปากเขาไว้อีก มันคือการเอางานคนอื่นมาเบียดเบียนเวลาพักผ่อนของตัวเองชัด
วิน พี่อยากให้วินจำประโยคนี้ไว้นะ ทุกครั้งที่เราพูดว่าได้ครับ กับคำขอร้องของคนอื่น มันคือการที่เรากำลังพูดว่าไม่ได้ครับ กับเวลาและงานของเราเอง
ๆ โห คมมากพี่ จริงเลย
การปฏิเสธงานที่ไม่จำเป็นมันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะ แต่มันคือความรับผิดชอบต่อหน้าที่หลักของเรา และต่อสุขภาพจิตของตัวเราเองนะ ถ้าเรารับทุกอย่างจนงานของเราพัง สุดท้ายคนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือตัวเราและทีมของเราเองนะ
แต่ผมไม่รู้จะพูดยังไงจริง ๆ ครับพี่ มันมีสูตรสำเร็จไหม
มีซีพี่มีสูตรการปฏิเสธอย่างมืออาชีพ4ขั้นตอนที่นุ่มนวลแต่หนักแน่น ลองเอาไปใช้ดู
มาเลยครับพี่ ผมจะท่องจำเลย
ขั้นตอนที่ 1 แสดงความขอบคุณและเข้าใจ เริ่มต้นด้วยความเป็นมิตรเสมอเช่น ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ที่นึกถึงวิน หรือฟังดูเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากเลยครับ มันทำให้เขารู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาเสนอมานะ
เปิดการ์ดมิตรภาพก่อน
ขั้นตอนที่ 2 ปฏิเสธอย่างชัดเจนและสุภาพ ไม่ต้องอ้อมค้อม บอกไปเลยว่า แต่ต้องขอโทษจริง ๆ ครับ ช่วงนี้วินไม่สะดวกเลย หรือเสียดายจังครับ แต่ตอนนี้ผมคงยังช่วยไม่ได้จริง ๆ ครับ
ชัดเจนแต่ไม่แข็งกระด้าง
ขั้นตอนที่ 3 ให้เหตุผลสั้นๆ ถ้าจำเป็น เหตุผลที่ดีที่สุดคือการอ้างอิงถึงภาระงานของเราเอง เช่น เพราะตอนนี้กำลังเร่งปิดโปรเจกต์ X ให้ทัน deadline วันศุกร์นี้อยู่ครับ ไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะ และอย่าไปโกหกนะ
โอเคครับ
และขั้นตอนที่ 4 เสนอทางออกอื่นถ้าทำได้ อันนี้เป็นท่าไม้ตายที่ทำให้เรายังดูเป็นคนมีน้ำใจอยู่เสมอ เช่น แต่ถ้าไม่รีบมาก สัปดาห์หน้าลองทักมาอีกทีได้นะครับ หรือถ้าเรารู้ว่าใครช่วยได้ก็บอกไปเลยว่า เรื่องนี้วินอาจจะไม่ถนัด แต่ลองไปถามน้องบีดูสิครับ เขาเก่งเรื่องนี้มากเลยนะ
โห พี่พิมพ์ มันเป็นสูตรที่สมบูรณ์แบบมาก มันทำให้การปฏิเสธดูเหมือนการช่วยเหลือแบบหนึ่งเลยนะ
ใช่ การปฏิเสธที่ดีไม่ใช่การปิดประตูใส่หน้า แต่คือการบอกว่า ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมหรือ นี่อาจจะไม่ใช่ประตูที่ถูกต้องสำหรับคุณต่างหาก
ขอบคุณมากครับพี่ เหมือนตาสว่างเลย ต่อไปนี้ผมจะเลิกเป็น YesMan แล้ว เดี๋ยวผมต้องรีบปั่นงานที่รับปากเขาไว้ก่อน ป่านนี้ร้านน้ำชาที่หาดใหญ่ คงจะเริ่มปิดกันแล้วนั่นพี่ ดึกแล้วนะ
<laughs> น่าจะยังพอมีเปิดอยู่บ้างนะ แต่รีบปั่นงานแล้วรีบกลับไปพักผ่อนเถอะนะ การนอนก็เป็นงานที่สำคัญที่สุดเหมือนกันนะวิน
ครับผม ขอบคุณอีกครั้งนะครับพี่